สนทนาลับใน Messenger แม่ๆตามมาดูได้เลยครับ เราแตะไปที่คนที่เราจะคุยแบบลับเฉพาะนะครับ แตะเข้าไปได้เลยครับ ไปที่ตัว ไอ ขวามือบนสุดครับ เลื่อนลงมาครับ แล้วแตะไปที่ การสนทนาลับครับ สังเกตคนที่เราจะคุยด้วยก็จะเป็นรูปกุญแจล็อกขึ้นมานะครับ ต่อมาครับ แตะไปตรงที่รูปนาฬิกาครับ เราจะตั้งเวลาว่าให้ข้อความที่จะหายไปเนี่ยภายในกี่วินะครับ ส่วนของลูกเนี่ยตั้งไว้ที่ สิบ วินาทีครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวลูกทำให้ดูนะครับ ลูกพิมพ์ว่ากินข้าวหรือยังนะครับ เมื่อคู่สายเราอ่านข้อความนะครับ ถอยหลังนะครับ สิบ เก้า แปด จนถึงศูนย์นะครับ แล้วก็ข้อความก็จะหายไปครับ คู่สายเราแชทตอบกลับมานะครับ กินข้าวแล้วค่ะ ข้อความก็จะลบภายใน สิบ วิอัตโนมัตินะครับเราทักว่าวันนี้ไปทำงานไหนครับ เมื่อคู่สายเราอ่านข้อความก็จะนับถอยหลัง สิบ วิเหมือนเดิมนะครับ ก็ลบหายไปเหมือนเดิมนะครับ มาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเราส่งข้อความไปแล้ว แต่คู่สายเราไม่ได้อ่านข้อความนะครับ ข้อความก็จะค้างนะครับผม ต่อมาเราจะออกจากการสนทนาลับนะครับ แตะที่ตัว ไอ ขวามือบนสุดครับ แล้วแตะที่ลบแชทครับ แตะลบครับ จะเห็นว่าลูกกุญแจล็อกสนทนาลับเนี่ยก็ออกไปเรียบร้อยนะครับ กดติดตามแจ้งเตือนหัวใจเม้นแชร์ครับ แม่ๆครับ